สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ พบพระคุณพระเจ้ากับอาจารย์เคน วันนี้เป็นหัวข้อที่ช่วยปลดภาระในใจของคริสเตียนหลายคนเลยนะคะ หัวข้อของเราคือ เมื่อคุณมองเห็นพระคุณของพระเจ้า พระองค์ทรงมองเห็นความเชื่อของคุณ
สวัสดีครับลิซ่า สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ หัวข้อนี้สำคัญมาก เพราะหลายคนรักพระเจ้า เชื่อพระคัมภีร์ แต่ยังติดอยู่กับคำถามในใจว่าทำไมสิ่งดีๆ ยังไม่เกิดกับฉันสักที
พระคัมภีร์หลักของเราอยู่ในเอเฟซัสบทที่ สอง ข้อ แปด นะคะ เพราะว่าท่านทั้งหลายได้รับความรอดแล้วด้วยพระคุณ โดยทางความเชื่อ ความรอดนี้ไม่ใช่มาจากตัวท่าน แต่เป็นของประทานจากพระเจ้า อาจารย์เคนคะ พระคัมภีร์ข้อนี้เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราอย่างไรบ้างคะ
ผมได้ยินคำถามนี้บ่อยมากครับ ฉันรู้ว่าพระสัญญาของพระเจ้าจริง แต่จะรู้ได้อย่างไรว่ามันจะเกิดขึ้นกับฉัน และคำตอบที่พระคัมภีร์ให้ไม่ใช่ให้เรามองที่ตัวเอง แต่ให้เรามองไปที่พระคุณของพระเจ้า
หลายครั้งเราพยายามวัดว่าเรามีความเชื่อมากพอไหมใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ถ้าคุณพึ่งความเชื่อของคุณ ความดีของคุณ การรับใช้ของคุณ ความสม่ำเสมอของคุณ สุดท้ายคุณจะเหนื่อย เพราะสิ่งเหล่านี้ขึ้นขึ้นลงลง แต่พระคุณของพระเจ้าไม่เคยขึ้นลงเลย
แปลว่าแทนที่จะพยายามสร้างความเชื่อ เราควรเริ่มจากตรงไหนคะ
เริ่มจากการมองเห็นพระคุณครับ มองเห็นว่าพระเจ้าดีแค่ไหน พระองค์เต็มใจช่วยมากแค่ไหน พระองค์ไม่ต้องการให้เราพิสูจน์อะไร เมื่อหัวใจคุณเต็มไปด้วยพระคุณ ความเชื่อจะเกิดขึ้นเอง โดยที่คุณไม่ต้องพยายามเลย
เรื่องหญิงที่มีโลหิตตกช่วยอธิบายหลักการนี้ได้ดีมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หญิงคนนั้นไม่ได้ถามตัวเองว่า ฉันมีความเชื่อพอไหม เธอไม่ได้ปลุกใจตัวเอง แต่เธอเห็นพระคุณของพระเยซู เธอเห็นว่าพระเยซูรักษาคน พระเยซูเมตตาคน พระเยซูไม่ปฏิเสธคนเจ็บ
และนั่นทำให้เธอกล้าพูดว่า ถ้าฉันแตะฉลองพระองค์ฉันจะหาย
ถูกต้องครับ ความคิดนั้นไม่ได้มาจากการฝืนเชื่อ แต่มาจากการเห็นพระคุณอย่างชัดเจน เมื่อเธอแตะพระเยซู เธอได้รับการรักษา และพระเยซูตรัสกับเธอว่า ลูกเอ๋ย ความเชื่อของเจ้าได้ทำให้เจ้าหายแล้ว
ตรงนี้ลึกมากเลยนะคะ
ใช่ครับ นี่คือความจริงฝ่ายวิญญาณที่สำคัญมาก เมื่อคุณมองเห็นพระคุณ พระองค์ทรงมองเห็นความเชื่อ พระเจ้าไม่ได้วัดความเชื่อจากความตึงเครียดในใจคุณ แต่จากการที่คุณมองเห็นและวางใจในพระคุณของพระองค์
คำว่ารอดในพระคัมภีร์ไม่ได้หมายถึงแค่รอดจากนรกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คำว่าโซโซ หมายถึงการรักษา การปกป้อง การฟื้นฟู การทำให้ชีวิตครบถ้วน ทั้งหมดนี้มาจากพระคุณและถูกรับผ่านความเชื่อ
งั้นข่าวดีคือ แม้เราจะรู้สึกว่าความเชื่อยังน้อย เราก็ยังรับได้ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ พระเจ้าบอกคุณวันนี้ว่า ไม่ต้องกังวลว่าความเชื่อของเจ้าพอไหม แค่เริ่มมองเห็นพระคุณของเรา เราจะนับว่านั่นคือความเชื่อ
สรุปสำหรับวันนี้คือ หยุดเพ่งมองตัวเอง แล้วหันไปมองพระคุณของพระเจ้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เมื่อคุณเห็นพระคุณ พระองค์จะเห็นความเชื่อของคุณ และการทรงสำแดงจะตามมาแน่นอน
ก่อนจบขอฝากคำถามให้คุณผู้ฟังได้ไปนำทบทวนนะคะ หนึ่ง ปกติคุณประเมินคำอธิษฐานจากตัวคุณเอง หรือจากพระคุณของพระเจ้ามากกว่ากัน สอง มีสถานการณ์ใดในชีวิตที่คุณต้องเปลี่ยนจากการเพ่งมองตัวเอง ไปมองพระคุณ สาม การรู้ว่าพระเจ้ามองความเชื่อของคุณผ่านการมองเห็นพระคุณ เปลี่ยนหัวใจคุณอย่างไร
ขออธิษฐานร่วมกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอบพระคุณสำหรับพระคุณอันล้นเหลือของพระองค์ วันนี้เราขอเลือกมองพระคุณมากกว่ามองความสามารถของเรา ขอให้หัวใจของเราเต็มไปด้วยการมองเห็นความรัก และความเต็มใจของพระองค์ และขอให้การทรงสำแดงของพระองค์เกิดขึ้นในชีวิตของเรา โดยพระคุณผ่านความเชื่อ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
ขอบคุณอาจารย์เคนมากนะคะ และขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่อยู่กับเรา พบกันใหม่ในตอนหน้า รายการพบพระคุณพระเจ้ากับอาจารย์เคน สวัสดีค่ะ